สวัสดีค่ะ วันนี้ Tangmo ก็จะพามาดูการปลูกมะนาวในเข่งกันนะคะ ปัจจุบันการปลูกมะนาวในเข่งนี้ก็คือมีข้อดีหลายเรื่องนะคะ หนึ่ง สามารถควบคุมการออกผลได้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือประหยัดเนื้อที่นะคะ วันนี้เรานอกจากมาดูมะนาวแล้วนะคะ ระหว่างที่เราปลูกมะนาวในเข่ง เราสามารถปลูกพืชผักสวนครัวแซมได้นะคะ อย่างเช่นกระเพรา ผักชี ใบโหระพานะคะ ผักสามชนิดนี้สามารถปลูกแซงกับมะนาวในเข่งของเราได้ เพราะว่าประหยัดเนื้อที่และที่สำคัญก็คือรากของเขามีไม่มากนะคะ ก็จะทำให้ปลูกแซมกับมะนาวในเข่งของเราก็จะได้มีผักสวนครัวกินด้วยนะคะ อันนี้ก็คือจุดดี วิธีการปลูกมะนาวในเข่งให้ได้ผลผลิตที่ดีนะคะ ก็คือเราจะใช้กระสอบป่านนะคะ รองก้นเข่ง หลังจากนั้นเราก็สามารถปลูกผักสวนครัวได้ด้วย แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ผักสวนครัวจะโตไว ช่วงที่มะนาวยังเล็กยังเด็กอยู่เนาะก็สามารถทำร่มได้ เห็นไหมคะ กิ่งของเขาก็จะย้อยลงมาให้เราเห็น ก็เป็นการที่ว่าใช้เนื้อที่อย่างประหยัดนะคะ อย่างหนึ่งเข่งเราก็หยอดแค่หนึ่งต้น กะเพราปลูกไว้สักต้นหนึ่ง โหระพาต้นหนึ่ง เราก็มีกินได้หลายอย่างนะคะ บางต้นก็เริ่มออกดอกแล้วถึงเนื้อที่เราจะมีไม่มากแต่เราสามารถปลูกแล้วก็พอชนะการปลูกในเข่งก็คือนอกจากข้อดีราคาย่อมเยาวกว่ากระถาง การโยกย้ายก็สะดวกสบายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเราสามารถวางไว้ตรงไหนของมุมบ้านก็ได้ แล้วก็บังคับการออกดอกออกผลให้ทันใจได้ด้วยนะคะอันนี้ก็พามาชมความงามกันค่ะ แล้วก็สามารถปลูกอะไรได้หลายๆอย่างนะคะ แซงกันไป โดยที่ต้นมะนาวของเราไม่เสียทรงนะคะ กระเพราโหระพาผักชี ก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับฟังรับฟังรับชมทางช่อง Tangmo WOW ของเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ